ยังมีการอนุมัติช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมของปีที่แล้วนะครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยคือครม.เขาอนุมัติไปแล้วนะครับว่าน้ำท่วม ตั้งแต่ 24 ชั่วโมงและทรัพย์สินเสียหายไปจนถึง 3 เดือนขึ้นไปเนี่ยได้ 5,000 7,000 และ 9,000 บาทที่ผ่านมานี้จ่ายกันไปแล้วรอบแรกจ่ายแล้วนะครับแล้วก็มารอบหลังนี้เพิ่มอีก 10 จังหวัด ตั้งงบประมาณไว้แล้วในวงเงิน 1,100 กว่าล้านบาทนะครับที่จะจ่ายในส่วนนี้นะครับ 1,190 ล้าน นะครับที่จะจ่ายช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมจำนวนประมาณ 237,000 ครัวเรือน อันนี้ก็จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.เทศบาลและกรุงเทพมหานครที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ย ทำการตรวจสอบเสียภายใน 30 วันและพอ 30 วันเสร็จปั๊บเนี่ยครม.อนุมัติว่าให้ธนาคารออมสินเนี่ยเร่งจ่ายเงินให้กับประชาชนที่ประสบภัยเนี่ยภายใน 60 วันนับตั้งแต่คณะรัฐมนตรีอนุมัติครับ อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นการเพิ่มเติมนะครับจากส่วนที่จ่ายมาแล้วก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา